Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เงินตามสำรองจ่าย 50 บาทต่อตันอ้อย โรงงานไหนเห็นใจชาวไร่บ้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Bao Son คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตามกันต่อกับเงินอ้อยขั้นสุดท้าย หรือที่ชาวไร่เรียกว่าเงินตามที่ทางโรงงานน้ำตาลสำรองจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยในอัตราตันละ 50 บาทนะครับ เมื่อประกาศอย่างเป็นทางการก็จะโอนส่วนที่เหลือให้อีกนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องนี้ของบ่าวซนด้วยนะครับ ช่องใหม่ของบ่าวซนนะครับ บ่าวซนคนแชร์หวยนะครับ ฝากติดตามบ่าวซนช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยนะครับ สำหรับโรงงานน้ำตาลที่สำรองจ่ายในอัตรา 50 บาทต่อตันอ้อย ณ ตอนนี้นะครับที่ได้รับข่าวสารรายงานมานะครับ ก็มีโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับ ก็จ่ายให้แล้วนะครับ เงินออกแล้วนะครับ 50 บาทต่อตันอ้อย สำหรับพี่น้องที่ทำสัญญาคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับ ที่รอมาอย่างยาวนาน และก็ถามกันมาเยอะสำหรับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับ ไปเช็คได้เลยนะครับ ไปกดเงินถอนเงินออกมาใช้ได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่เป็นคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับ ก็ออกแล้วตอนนี้นะครับ สมกับตั้งตารอคอยนะครับ ก็ดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่สังกัดโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับ ตามมาด้วยนะครับ โรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยที่ทาง FC ถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะออกในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ สำหรับทิพย์สุโขทัยนะครับ โรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยก็จะสำรองจ่ายให้พี่น้องชาวไร่อ้อย ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 63 นี้นะครับ ก็รอกันเลยนะครับ วันที่ 30 ไปเช็คดูได้เลยนะครับ ว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับ เข้าอย่างไรหรือไม่เข้าก็เม้นมาได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่สังกัดโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยนะครับ 30 พฤศจิกายนนะครับ และยังมีอีกหนึ่งโรงงานน้ำตาลที่เห็นใจชาวไร่อ้อยนะครับ ก็จะสำรองจ่ายในอัตรา 50 บาทต่อตันอ้อยให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่เป็นคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะครับ ก็วันที่ 30 พฤศจิกายน 63 นะครับ ทิพย์กำแพงเพชรก็จะออกสำรองจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ ที่เป็นคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยโรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะครับ ในอัตรา 50 บาทต่อตันอ้อยนะครับ ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 63 นี้นะครับ ทั้งสองโรงงานก็จะโอนจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ นี่ก็ถือเป็นอีกข่าวสำคัญข่าวดีที่นำมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่เป็นคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลต่างๆนะครับ ที่มีโรงงานน้ำตาลที่เห็นใจชาวไร่อ้อยนะครับ ตอนนี้นะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ bao chon ด้วยนะครับ แล้วก็ดีใจกับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะได้รับเงินตามกันแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ